ถ้าพูดถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้ว จีนก็ครองแชมป์อันดับหนึ่งมาหลายปีซ้อน และคนจีนก็ทำคอนเทนต์หรือเล่นโซเชียลมีเดียเก่งมากๆเลย มาเที่ยวเมืองไทยทั้งทีไม่ว่าจะเจอประสบการณ์เล็กหรือใหญ่ พวกเขาก็โพสต์ทุกอย่างลงโซเชียล อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นที่พูดถึงในสังคมออนไลน์ของจีน ก็คือกำลังใจจากคนไทย เวลาไปเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองแล้วเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน และมีคนท้องถิ่นยื่นมือเข้ามาช่วย มันกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจไม่รู้ลืม เรามาดูกันว่า คนจีนจะแชร์ประสบการณ์เหล่านั้นบนโลกออนไลน์ว่ายังไงบ้าง คนแรกเขาบอกว่า ฉันเคยน้ำมันหมดมอเตอร์ไซค์ก็ดับกลางทาง ฉันต้องประคองรถไปจนถึงปั๊มน้ำมัน พอคนไทยเห็นเข้าก็ช่วยถีบรถเข้าปั๊มให้ โดยไม่พูดอะไรสักคำเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ฉันไปเที่ยวไทยเมื่อเดือนที่แล้ว วันสุดท้าย ฉันทำกระเป๋าเงินหล่นหายตรงทางเข้าโรงแรม เพิ่งรู้ตัวตอนที่ไปซื้อของที่เซเว่น พอกลับไปหาที่เดิมมันก็หายไปแล้ว ฉันรู้สึกสิ้นหวังมาก แต่แล้วฉันเห็นคนขับตุ๊กๆที่ทางเข้าโรงแรมโบกมือเรียก เขาหยิบกระเป๋าเงินของฉันออกมา เขาบอกว่าเห็นตอนที่ฉันลงรถแล้วกระเป๋าหล่น ฉันรู้สึกขอบคุณมากๆ เพราะในนั้นมีทุกอย่างของฉันเลย ฉันก็ให้ทิปเขาไปด้วยความซาบซึ้งใจ คอมเมนต์ถัดมา ตอนที่ฉันไปกรุงเทพฉันไม่ได้จองโรงแรมล่วงหน้า ฉันเลยถามผู้หญิงที่เจอในสวนสาธารณะว่าจะหาโรงแรมราคาถูกได้ที่ไหน เธอจึงโทรหาลูกชายให้มาพาฉันไปส่งที่นั่น พอได้คุยกันบนรถ ฉันถึงรู้ว่าเธอเป็นอาจารย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คนต่อไปเขาบอกว่า ตอนที่ผมมาเมืองไทยครั้งแรก ผมเห็นรถพยาบาลฉุกเฉินอยู่กลางกรุงเทพ มีคนขับไรเดอร์และคนแถวนั้นช่วยโบกให้รถอื่นหลบออกจากทาง คนต่อไปมาแชร์ว่า เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาฉันกับเพื่อนเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มที่ภูเก็ต ขาของพวกเราเลือดไหลโชก พนักงานร้านสะดวกซื้อใกล้ๆวิ่งออกมาพร้อมน้ำเกลือและผ้าก๊อซเพื่อให้พวกเราใช้ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เพื่อนของฉันรถเสียอยู่กลางถนน คนไทยที่ผ่านไปหลายคนหยุดรถลงมาช่วยเข็น เจ้าของร้านอาหารใกล้ๆยังเอาน้ำและอาหารมาให้กินระหว่างรอรถลาก ฉันประทับใจเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแล้ว รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทยมากๆ คนต่อไปนะครับ ผมไปประเทศไทยหลายครั้งแล้ว และผมรู้สึกว่าคนที่นี่เรียบง่าย แล้วก็ซื่อสัตย์มากๆ เพราะว่าผู้คนที่นี่นับถือศาสนาพุทธ ครั้งหนึ่งครอบครัวของผมไปช้อปปิ้งด้วยกัน แล้วก็ซื้อเข็มขัดสุดหรูมาเส้นหนึ่ง แต่ตอนลงจากรถ เราได้ลืมเข็มขัดเส้นนั้นไว้ อีก2 วันต่อมา ผมเจอเข็มขัดอยู่ที่เคาน์เตอร์หน้าอพาร์ตเมนต์ของเรา พนักงานขับรถได้เก็บมันไว้ให้ ผมเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆ แบบนี้มาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ประทับใจเป็นพิเศษ เพราะเข็มขัดเส้นนี้ไม่ใช่ของราคาถูกเลย โดยเฉพาะสำหรับคนไทยทั่วไป แค่ซื้อมือสองก็เกือบเท่ากับเงินเดือนของพวกเขา1 เดือนแล้วครับ คนต่อไปเขากล่าวว่า เมื่อเทียบกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมคิดว่าคุณภาพของคนไทยค่อนข้างดี อย่างน้อยก็ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านมากๆ ครั้งหนึ่งผมเห็นนักท่องเที่ยวขนสัมภาระมากมายบนรถบัส พวกคนไทยก็เข้ามาช่วยขนให้ทันที ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งในกรุงเทพ คนขับสามล้อบอกว่าจะพาผมไปขึ้นรถบัส แต่พอผมบอกว่าเดินทางด้วยงบประมาณจำกัด เขาก็แนะนำทางให้ แล้วพาผมไปถึงป้ายรอรถบัสเลยครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเมื่อปี 2016 ตอนที่ผมไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ ผมขี่สกูตเตอร์ขึ้นเนินยาว แต่ดันเหยียบคันเร่งไม่แรงพอ สกูตเตอร์ก็ไต่ขึ้นไปไม่ไหว มันเกือบจะพลิกคว่ำและไหลลงเนิน แต่คนขับรถกระบะที่อยู่ข้างๆ เขาหยุดรถทันที แล้วก็รีบเข้ามาช่วยเราทันที มันเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากๆ น่าเสียดายที่ผมยังไม่มีโอกาสได้กลับไปกระบี่อีกเลยครับ คนต่อไปเขาบอกว่า ฉันขอเล่าหน่อยนะ ฉันกับเพื่อนสนิทไปเที่ยวที่เชียงใหม่ ตอนที่เดินกันอยู่มีคนเดินใกล้ๆพวกเรา คนหนึ่งเดินข้างหน้า ส่วนอีกคนเดินอยู่ข้างหลัง ตอนแรกก็นึกว่าเป็นโจร แต่พอดูดีๆกลับไม่ใช่ คนข้างหน้าเป็นชาวต่างชาติที่กำลังเมา ส่วนคนไทยที่เดินข้างหลังดูเหมือนจะคอยดูแล เขาเว้นระยะห่างแต่คอยระวังอยู่ตลอด เหมือนกลัวว่าชาวต่างชาติจะเป็นอันตราย เขาคอยสังเกตพร้อมช่วยเหลือทุกเมื่อ อีกครั้งหนึ่งตอนพวกเราเดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง คนที่อยู่บนชั้นสองเล่นกีตาร์อยู่ในหน้าต่าง พวกเราหยุดชื่นชมอยู่พักหนึ่ง พอเขารู้ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน เขาเปิดเพลง The Moon Represents My Heart ให้ฟัง เป็นเพลงที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นหัวใจตลอดการเดินทางเลย คนต่อไปเล่าว่า ครั้งก่อนฉันลองขี่มอเตอร์ไซค์แต่ไม่รู้ว่าล้มยังไง คู่รักชาวไทยคู่หนึ่งกระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์ของพวกเขา พวกเขามาช่วยพยุงฉันขึ้นมา ถามฉันว่าโอเคไหม พวกเขาดูเป็นห่วงเป็นใยมาก และยังอบอุ่นใจอีกด้วย อีกครั้งตอนที่ฉันกำลังจะไปทำงาน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่านหนึ่ง เขามนุษยสัมพันธ์ดีมาก เขาเขียนโน้ตให้ฉันเป็นภาษาไทยว่าโชคดี ฉันรู้สึกอบอุ่นใจมาก ตอนนี้ยังเก็บโน้ตนั้นไว้ในเคสโทรศัพท์อยู่เลย คอมเมนต์ถัดไปแชร์ประสบการณ์ว่า วันนั้นอยู่ดีๆ ฉันก็มีประจำเดือนมา ขณะที่อยู่ในร้านกาแฟที่ประเทศไทย ฉันเลยขอยืมผ้าอนามัยจากเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเดินกลับบ้านที่ไม่ไกลนัก แล้วเอาผ้าอนามัยมาให้ฉัน พร้อมกับห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์อย่างดี ฉันบอกว่าจะจ่ายเงินให้แต่เจ้าของร้านปฏิเสธ สุดท้ายฉันแอบใส่เงิน 50 บาทไว้ในกล่องทิปแทน คนถัดไปเล่าว่า ผมคิดว่าคนไทยเป็นคนดีมากเลยนะ ปีที่แล้วมอเตอร์ไซค์ผมเสียอยู่บนถนน มีนักบิดหนุ่ม5 ถึง 6 คนจอดรถถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาถามว่าผมต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า น้องคนหนึ่งถึงกับขับรถไปไกลเพื่อดูว่ามีร้านซ่อมที่เปิดหรือเปล่า วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ร้านซ่อมหลายร้านปิดกันหมด ผมซึ้งใจมากจริงๆ คนต่อไปเล่าว่า ครั้งที่แล้วมอเตอร์ไซค์ผมน้ำมันหมด มีหนุ่มคนหนึ่งจอดรถถามว่าผมต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า จากนั้นเขาก็ขับไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วกลับมาช่วยผม เขาไม่รับเงินแม้แต่บาทเดียว ตอนนั้นผมคิดเลยว่าคนดีขนาดนี้มีอยู่จริงได้ยังไง ผมโชคดีมากที่ได้เจอเขา คอมเมนต์ถัดมาเธอบอกว่า ฉันคิดถึงประเทศไทยมาก กระเป๋ารถเมล์เห็นว่าฉันไม่เข้าใจภาษาไทย เขาเลยเตือนว่าจุดหมายใกล้ถึงแล้ว ปกติผู้โดยสารต้องกดกริ่งเอาเอง ไม่มีใครมาสนใจหรอก แล้วตอนไปนวดป้าที่นวดให้ฉันก็ดูใจดีมาก ฉันรู้สึกได้เลยว่าเธอไม่ได้แกล้งทำ ฉันว่าคนในอุตสาหกรรมบริการที่นี่เป็นมิตรจริง ๆ แทบไม่มีใครทำหน้าเย็นชากันเลย คนต่อไปเล่าว่า ตอนที่ไปพัทยารถที่บริการจากชายหาดไปท่าเรือหายไปหมด เราทั้งสี่คนเลยต้องขอความช่วยเหลือจากมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอยู่ มีลุงคนหนึ่งถึงกับหยิบแว่นมาใส่เพื่อดูแผนที่ให้เรา เขายังยอมเปลี่ยนแผนการเดินทางของเขาเอง ผมซาบซึ้งใจมาก คอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า หลังจากอยู่ไทยมาเกือบสัปดาห์ ผมรู้สึกว่าคนไทยเป็นคนดีมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรูๆหรือรถเข็นริมถนน ทุกคนดูเป็นมิตรจริง ๆ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า บางคนก็คิดว่าเที่ยวไทยไม่ปลอดภัย แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะ ถึงแม้ว่าไทยจะไม่เท่าญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์ แต่มันก็ปลอดภัยกว่าหลายประเทศในยุโรปซะอีก โซนโคมแดงมันก็ยุ่งเหยิงจริง ๆ ไม่แนะนำให้ผู้หญิงไป แต่โดยรวมโอเคนะ คนไทยก็เป็นมิตรมากๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เชียงใหม่เนี่ยฉันกล้าเดินเที่ยวคนเดียวเลย บางเมืองในประเทศเราฉันยังไม่กล้าเลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มนี้ทำให้คนไทยอย่างเราใจฟูเหมือนกันเลย ประเทศไทยของเรากลายเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกแล้ว เจ้าบ้านอย่างพวกเราจะให้น้อยหน้าได้ยังไง ใครที่ทำดีอยู่ก็ขอให้ทำดีต่อไปนะครับ เห็นไหมครับว่าคนจีนกลับไปแล้วยังพูดถึงไทยเลย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ